เข้าเส้นชัยไปด้วยกัน
สนับสนุนโดยแสนสิริ Made for Life
พร้อมที่จะยิงยิงยิงพร้อมจะเป็น king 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 พร้อมที่จะยิงยิงยิงพร้อมจะเป็น king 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 of
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการ King of Gamers และตอนนี้นะคะเรากำลังจะก้าวเข้าสู่การแข่งขันรอบเก็บคะแนนในแมตช์ที่ เก้า แล้ว
ครับผมการแข่งขันครั้งนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับ master ทั้ง สี่ คนดีกว่านะครับ แน่นอนฮะคนแพ้ต้องพูดก่อน
ถ้าถ้าเป็นเรื่องการเก็บคะแนนก็ทีมผมก็จริงทุกทุกทีมอยู่แล้วครับผม
แล้วคุณเป็นห่วงทีมไหนเป็นพิเศษไหม
ก็จะมีไอซี่เลดี้บัคนี่แหละครับผม ใช่เพราะว่าคะแนนน้องอยู่อันดับสุดท้าย ท้อปะเอาจริงๆถามงี้ก่อนท้อไหม
ก็ก็มี
ก็มี เออพี่อยากจะบอกว่าเราอย่าเพิ่งไปท้อนะครับ ถึงเราจะอยู่สุดท้ายถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับ เพราะว่าเขาเอาแปดทีมไปต่อถูกไหมอยู่ที่ว่าเราจะทำกันได้หรือเปล่า เราจะเล่นให้สนุกหรือเปล่า เราจะเล่นให้แบบเก็บเกี่ยวได้มากน้อยแค่ไหน เป็นห่วงก็เป็นห่วงแหละ แต่สิ่งที่ขาดไปได้เลยคือกำลังใจของพวกเราทั้งสองคนด้วยคือห้ามท้อเด็ดขาดนะครับนะสู้ๆ
อ่ะ master โซนฮะ
ครับ ชิลชิลครับผมตอนนี้ก็มีสองทีมเข้ารอบอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่
รู้ได้ไง
อ๋อก็ที่หนึ่งที่สองอะครับ
อันแน่อะไรอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้นะ
อ่าแต่ก็เป็นห่วงหนึ่งทีมอยู่ครับผมก็ตอนนี้ก็ต้องให้เขาแบบว่าติด top แปดให้ได้ครับผม ก็มีหนึ่งทีมก็คือ Dazzling O ก็ตอนนี้คือแบบน่าเป็นห่วงที่สุด เขาตอนนี้อยู่อันดับ เก้า ซึ่งต้องไปชิงอันดับ แปด เพื่อที่จะไปเล่นรอบ final ครับ
และในแมตช์นี้ครับ Master Stone เองก็ได้ใช้กติกาพิเศษของทางรายการ ปรับเปลี่ยนลูกทีมอีกครั้ง โดยทีม Poison Bunny นั้นให้ฟอร์มเป็นทีมเดิมแต่แรก ส่วนทีม Sapphire Swan นั้น Master Stone สลับให้น้องวินดี้ไปอยู่ทีม Dazzling Owl และให้น้องซีน่าย้ายไปอยู่กับทีม Sapphire Swan แทน เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสและเป็นการช่วยเหลือช่วยดึงให้ทีมมีสิทธิ์เข้าสู่รอบ final ให้ได้
ตรงเนี้ยผมเลยเห็นว่าวินดี้อ่ะเป็นคนที่แบบว่าพาเข้าวงเก่งหนี fight เป็น
ไม่ได้เป็นกังวลอะไรหรือแบบมีปัญหาอะไรนะ ฝึกตัวเองด้วยว่าความเป็น ไอ จี แอล การอ่านเกมอ่านวงของเราจะสามารถช่วยเพื่อนอีกทีมได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาเล่นเป็น แฮกหนึ่งอยู่แล้ว เราเพียงแค่ว่าจะต้องบอกมุมที่เขาควรเล่นที่ถูกต้อง การลงที่ถูกต้อง ว่าเขาควรจะ save ยังไงให้รอด
MasterEarnny คุณต้องเอาหน่อยนะ ลูกทีมของคุณน่ะ
ก็เป็นห่วงอยู่ทีมเดียวทีม Butterfly ตอนนี้ยังไม่ได้ติด top แปด แต่ก็หวังว่าหลังจากจบสองแมตช์นี้ไปจะเข้ารอบทั้งสามทีม คิดว่าจริงๆ แล้วปัญหาของทีมนี้อยู่ตรงไหนอยู่ที่ผู้เล่นแหละครับ ให้แผนไปแล้วเล่นไม่ได้ เล่นนอกแผนแล้วก็เล่นไม่ได้ ก็ปัญหาจากครั้งที่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสาร อยากจะเปลี่ยนผู้เล่น เรื่องการเล่นไม่เข้ากันอะไรเงี้ย เรื่องแผนเรื่องระบบอะไรเงี้ยครับ ได้กลับไปลองแก้ไขมาหรือยังครับ
ก็ได้กลับไปแก้ไขแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเล่นให้ช้าลง จะเล่นตามๆกันไป จะเดินติดๆกันเลย
โอเค
ที่ไปซ้อมกันมาค่ะ ก็ปรับเรื่อง position ค่ะ แบบว่าศึกษาพื้นที่มากขึ้น
ก็ตอนนี้เราอยู่อันดับ สิบ นะครับ เราเรียงเหลืออีก สอง เกมมันทุกอย่างมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว คือด่านแสนเอาต่อให้คุณไม่ได้แชมป์แต่ว่าถ้าได้แต้มเอาสัก สิบ สิบสอง แต้มอะไรเงี้ยครับไม่อยากให้ถอดใจเพราะว่าผมมองว่ามันยังมีโอกาสอยู่มันไม่ได้ห่างกันแบบ หลักสิบที่แบบสิบ ยี่สิบคะแนนอะไรเงี้ยมันห่างกันแค่หลักหน่วยเอง ก็ต้องรอดูว่าหลังจากจบตาเนี้ยมีการพัฒนาอย่างที่เขาบอกจริงไหมว่าเขากลับไปฝึกซ้อมอะไรกันมา แสดงให้ผมเห็นว่าเขาตั้งใจจริงๆที่จะผ่านเข้ารอบไป
อ่ะ master บูชาครับผมพี่ใหญ่ของเราว่าไงแมตช์นี้
ฝากถึงน้องๆดีกว่าครับเพราะว่ามันเหลือแค่สองเกมสุดท้ายแล้วเกมต่อไปมันต้องโฟกัสให้ได้มากที่สุดครับมันจะคาดหวังกับแมตช์สุดท้ายไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้สถานการณ์ของลูกทีมผมนะครับก็มีน่าเป็นห่วงคือทีมหนึ่งนะครับก็คือพิรันย่านะครับที่จบตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับมีความกังวลหรืออะไรไหมหรือว่ามีอะไรจะสอบถามพี่ไหม
ความกังวล กำลังคิดว่าเราจะไป เราจะล่าคิวหรือว่าเราจะเอา
เอาอันดับดีกว่าแต่ก็ ถามว่าบางจังหวะสามารถเก็บคิวได้ก็เก็บไป
แล้วเราควรไปอยู่ในวงก่อนเลยหรือว่าเราจะเข้าของวง
แซนฮอกอะคือ มันจะมีสองที่ที่มันเดินยากก็คือทางขวาสุดกับ ซ้ายบนสุด นึกออกไหมการที่เราจะ move อะเราต้องดูแล้วว่าวงไปทางไหน ถ้าเกิดว่าวงอะมาล่างซ้ายหรือล่างขวาเราเล่นช้าได้แต่เมื่อไหร่ที่วงไปทางขวาเราต้องดูแล้วตรง กลาง map ทางขวาหน่อยๆมันเป็นบ้านข้างล่างพาไดอะนึกออกไหม ตรงนั้นน่ะคือเป็นจุดที่โล่งในการ move ต่อไปแล้วเราเลือกลงเมืองไหนตอนนี้
หลังพาราไดซ์มันจะมีหมู่บ้าน
อ๋อตรงสามแยก
อ่าใช่ใช่
ก็ตรงนี้ก็ตัดปัญหาตรงทางขวาบนไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นทางซ้ายก็พยายาม รีบข้ามสะพานให้ไวนะครับมันจะข้ามยาก
และนี่คือการแข่งขันรอบเก็บคะแนนรองสุดท้ายนะคะในแมตช์ที่ เก้า แผนที่แซนฮอกถ้าทุกคนพร้อมโดด เริ่ม Battle
เปิดไงดีอ่ะ
นี่ไง
และตอนนี้เราทุกท่านกำลังจะได้เห็นการแข่งขันรอบเก็บคะแนนแมตช์ที่ เก้า แล้วล่ะครับ เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างล้นไปด้วยความรู้สึกลุ้น กดดัน ตึงเครียด เพราะแมตช์นี้อาจจะชี้ชะตาแต่ละทีมได้เลยว่าจะได้ไปต่อหรือต้องกลับบ้าน โดยเฉพาะทีมที่อยู่ท้ายตารางในตอนนี้ไล่มาตั้งแต่ เค เค Killer Kitten ของ Master ไอ สอง ดี โอ Dazzling Owl ของ Master Stone เอ บี Angelic Butterfly ของ Master Ernie เอ ส พี Sweet Piranha ของ Master Blue Shark และ ไอ แอล ไอ ซี Ladybug ของ Master ไอ สอง ที่คะแนนนั้นห่างกันไม่มาก ถ้าแมตช์นี้กินไก่และมีแต้มคิวติดไม้ติดมือด้วยแล้วก็ อันดับก็มีการเปลี่ยนแปลงและมีสิทธิ์ลุ้นมากขึ้นแน่นอนครับ
โอ้โหวง
แต่เครื่องบินล่างวงบนซ้าย
เออ
ยังไม่ทันจะตั้งตัวไม่ทันจะเตรียมใจครับ นาทีนี้เกิดสงครามเสียงปืนดังลั่นสมรภูมิแล้วล่ะครับ น้องซูซี่ บี อาร์ นั้นกำลังรับบทเป็นชาวประมงสำรวจน่านน้ำยังไม่ทันจะเจออะไรก็โดน เอ ส พี Sweet Piranha สอยซะยืนสงบนิ่งให้กับน้องซูซี่ บี อาร์ แด่การออกเกมเป็นคนแรกครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่กลางวงครับ ระหว่าง เอฟ เอฟ ลูกทีม Master Ernie และ พี บี ลูกทีม Master Stone
ไปเลยถ้างั้นเราไปเลยเราไปเลยเราไปเลย
ไฟนี้ เอฟ เอฟ สั่งโถมเต็มกำลังไปที่หลังก้อนหินที่น้องกระต่าย พี บี แอบอยู่ เรียกได้ว่า สองต่อหนึ่ง ไม่รุมก็แปลกแล้วครับ เรียบร้อยครับ น้องกระต่าย พี บี ถูกส่งกลับหลุมไป ต่อเนื่องกับทีม ไอ แอล ลูกทีม Master ไอ สอง ที่ตอนนี้เองก็ลุ้นตัวโกงกับแมตช์นี้มากๆเลยครับ
ผ่านไปน่านไปพี่ปะ
และในขณะที่วงเริ่มบีบเข้ามา ไอ แอล ก็ไม่รีรอรีบขับรถเข้าวงเอาตัวรอดก่อน
เอ้า
แต่ก็เกิดเหตุจนได้ครับดันไปชนหินจนต้องออกเกมไปทั้งคู่ครับ
อะไรครับเนี่ย
หินหินเป็นเหตุ
โอ้โถแม่คุณไม่เจ็บตัวด้วยวิถีกระสุนแต่ด้านต้องมาตกรอบเพราะขับรถชนหิน
จะขี่ buggy ไงให้เร็วให้เร็วที่สุดอ่ะ
ก็ขำตัวเองอะ ที่ตายแบบมันก็น่าเสียดายแต่ก็ทำไงได้รถมันคว่ำ
หินเพิ่งเกิดหินเพิ่งเกิด
หลังจากสลดจากเหตุการณ์ขับรถชนหินตายแล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยล่ะครับณบริเวณขอบวงล่างเป็นอีกครั้งที่สิทธิ์ master เดียวกัน fight กันล่ะครับ
เข้าโคตรยากอะพี่ผมบอลสองทีม
งานนี้ master เออร์นี่คงลำบากใจ ทีม เอฟ เอฟ กำลังจะเข้าวงแต่ดันมาโดน เอ บี ดักรออยู่แต่ในขณะเดียวกัน เอฟ เอฟ เองก็ไม่ทันระวังหลังมาโดนน้องวินดี้ ดี โอ ซุ่มยิงจนน้องบิว เอฟ เอฟ น็อกไป เพื่อนน็อกไปแล้วน้อง ไอ เอฟ เอฟ ก็รีบเข้ามากะชุบเพื่อนแต่คราวนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับเจอยิงระลอกสองจาก เอ บี ที่อยู่บนยอดเนินสูงเข้าไปอีก เอฟ เอฟ ออกจากเกมไม่ทันจะหายใจใกล้ๆกันนั้นด้านซ้ายวงน้องน้ำ บี อาร์ เองก็กำลังหาพื้นที่แต่หน้าหวาดเสียวมากครับเพราะน้องวิ่งไปในที่โล่งแจ้งมากเลยทีเดียวละนั่นไง โดนน้องแนน เอส พี เห็นจนได้ จะเหลืออะไรล่ะครับ เอส พี ตอนนี้ถือว่าเดินเกมดีมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับเนี่ยเกมนี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมตอนนี้ตรงขอบวงล่างเขาก็ไม่ยอมจบครับมีการปะทะกันอีกแล้วระหว่าง ดี โอ ลูกทีม Master Stone และ เอ บี ลูกทีม Master Ernie
น่าจะเจอแจ็คพอตกันอยู่ข้างบนนั่นแหละ
เหตุการณ์คล้ายเดิมครับ ดี โอ พยายามจะเข้าวงแต่เจอเข้ากับเจ้าที่อย่าง เอ บี ที่สถิตรออยู่แล้ว
เจนมีคนมา
ปะทะกันอย่างดุเดือด และช็อตนี้ครับโอ้โหน้องวินดี้ดีโอถึงกับบินมายิงแต่ก็ไม่รอดครับโดน เอ บี เก็บจนหมดตี้
บอกแล้วว่าข้างหน้ามี
ทีม เอ บี เรียกได้ว่าไม่หยุดการปะทะเลยล่ะครับเพราะแค่พวกเขาเอียงคอมาอีกด้านก็มาป้าเข้าให้กับ เอส เอช ลูกทีม Master Blue Shark
เจระวังจะเป็นหลัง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 
และน้องพิมพ์ เอ บี ก็เป็นฝ่ายเจ็บตัวไปก่อนครับแต่เพื่อนร่วมทีมอย่างน้องเจนเองก็ไม่เสียใจครับกระหน่ำยิงจนเก็บ เอส เอช หมดตี้ไป
มุมมันไม่สวย
ในขณะเดียวกันนั้นขอบวงด้านบนเองก็เกิดเหตุเช่นกันและ เอส เอส ตอนนี้โดน บี บี รุมนะกลายเป็นน้อง ซี บี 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 จัดจบส่งน้องป้อมปุ้ย เอส เอส ไปสวรรค์ซะแล้วตอนนี้เหลือสี่ทีมสุดท้ายแล้วครับ เอ บี และ อาร์ อาร์ ลูกทีม Master Ernie อีกสองทีมคือ เอส พี และ บี บี ลูกทีม Master Blue Shark นั่นเอง ดูจาก map แล้วค่อนข้างที่จะแบ่ง fight ชัดเจนครับทั้งด้านบนและด้านล่าง
ที่บอกว่านัวกันเองก่อนนะ
เราไปเริ่มกันที่ด้านล่างเลยครับระหว่าง เอ บี และ อาร์ อาร์ ซึ่งถ้า เอ บี ทำได้ดีก็มีสิทธิ์ลุ้นไป final เอว่าแต่สองทีมนี้นัดมาทำบุญกันเลยครับเนี่ยเจอกันตรงวัดงี้เดาไม่ถูกเลยครับผม
แล้วความยาสู้
หลังจะดีหลังจะดี
แล้วก็เป็น เอ บี ที่เข้ามาแล้วเกิดการแลกกระสุนจนน้องพิมพ์ เอ บี น็อกไปครับแล้วเจน เอ บี จะอยู่ไหวไหมล่ะงานนี้อโลนอย่างเงี้ยออกเกมไปจบอันดับที่สี่ถือว่าผลงานเขาดีเลยนะครับทั้งอันดับที่ได้และคะแนนคิวที่ติดไม้ติดมือมา
ได้อยู่
อีกด้านของวง เอส พี เองก็ลุ้นให้ตัวเองเข้ารอบอยู่เช่นกันครับ
ระวังระวังตัวตรงนี้นะ ข้างหน้ามี
ดูเหมือนว่า เอส พี เองจะตกที่นั่งลำบากแล้วล่ะครับด้านบนที่สูงก็มีทีม อาร์ อาร์ ส่วนด้านล่างก็มี บี บี อยู่ทั้งบนทั้งล่างยังไงดีล่ะครับทีนี้และแล้วน้องเอิญ เอส พี ก็ได้ชิมกระสุนไปก่อนจากทีม อาร์ อาร์ แต่น็อกไปหนึ่งยังเหลืออีกหนึ่งน้องแนน เอส พี เองก็สู้ไม่ถอยครับทุกแต้มมีความหมายแต่พลาดท่าโดนน้องสาเก็บไป โค้งสุดท้ายของแมตช์นี้แหละครับตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งระหว่าง บี บี และ อาร์ อาร์ ทีมไหนจะอยู่ทีมไหนจะไปน้อง ซี บี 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 ไม่รีรออยากกินไก่ใจจะขาดจัดระเบิดขวดไปหนึ่ง แต่น้องสาก็ขยับหลบเจ็บนิดหน่อยน้อง ซี บี ไม่จบครับปาระเบิดเข้าไปซ้ำอีก ยัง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 อีกแต่บุญน้องเขาเยอะจริงๆจังหวะนี้น้อง ซี บี จะโยนระเบิดไปอีกแล้วครับแต่ครั้งนี้น้องสาขอเฉิดฉายสู้ซึ่งซึ่งหน้าครับ จะปาอะไรกันนักหนาฮะน้องสาวิ่งไปยิงน้อง ซี บี ให้มันรู้แล้วรู้รอด แล้วก็ end game ครับน้อง ซี บี ไม่รอดเพราะทำระเบิดหล่นเลยระเบิดใส่ตัวเองครับแม่
ได้ได้
จบเกม อาร์ อาร์ Ruby Reindeer ชนะไป
ก็ยินดีกับ แชมป์ตาเมื่อกี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราน่าจะการันตีเข้ารอบ เกมต่อไปมันก็จะไม่มีอะไรกดดันมากแล้ว เราก็เอาให้สนุก แต่ว่าอยู่ในรูปแบบก็พอ
สรุปอันดับคะแนนหลังผ่านการแข่งขันไปแล้ว เก้า แมตช์ ณ ตอนนี้อันดับที่ หนึ่ง ถึงอันดับที่ เจ็ด เข้าสู่รอบ final แล้วแน่นอน เรายังต้องการอีกหนึ่งอันดับคืออันดับที่ แปด คาดเดาไม่ได้เลยว่าทีมไหนจะได้ไปต่อ เพราะคะแนนทีมท้ายตารางนั้นใกล้เคียงกันมากครับ
และผลสำหรับการแข่งขันในแมตช์ที่ เก้า นี้นะคะ ทีมที่ชนะไปได้แก่ทีม Ruby Reindeer ของ Master Ernie นั่นเอง
ก็รู้สึกดีครับเล่นเล่นได้ดีครับในตานี้ แล้วก็อีกทีมหนึ่งคือ Butterfly ก็เล่นได้ดีเหมือนกันครับ ก็ขอชื่นชมครับ ตานี้ทำได้ดีมาก ตอนนี้เราห่างจากที่ แปด แต้มเดียว มีโอกาสมาก
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกดีค่ะ ใช่ มีกำลังใจขึ้น ตอนแรกก็ท้อแล้ว ตอนตอนแต่ตอนเนี้ยคือดีขึ้นมาก
ลองคุยกับอดีตแชมป์ที่ออกคนแรกดูไหมคะ
ใครฮะเนี่ยเหรออดีตแชมป์
ใช่ Master Stone ไงตอนแรก หนึ่งสอง นี่ของ Master Stone เลยนะ
ของจริงเขาดูระยะยาวครับ ตาเดียวผมไม่นับ
ก็ระยะยาวก็หนึ่งสองอะครับเดี๋ยวก็รู้ไปว่าใครแชมป์
โอ้ย
อ่ะ master สองฮะ
ครับ
มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีครับพี่
เงาเงา
เงาเงาเลย
ปล่อยให้สามคนเขาบัฟกันไป
แจกแจกแต้มแจกแต้มบ้างอะไรบ้าง
แจกแต้ม
ใจดีอีสปอร์ตต้องบอกว่าเกมเก้ามันจบไปละช่างมัน แล้วก็เกมที่เหลือในเกมที่สิบเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีผลอะไรละ
พี่ก็ขอบคุณที่ทำให้พี่ได้แบบว่าเรียนรู้การทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้อะไรต้องเจอบ้างอะไรต้องแก้ปัญหาบ้างอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณที่ทำให้ ได้มีประสบการณ์ในด้านนี้ขึ้น
ขอบคุณพี่เหมือนกันที่เวลาแบบเออหนูบอกอะไรอย่างเงี้ยพี่รับฟังแต่แบบอารมณ์เกมหนูแหละก็ขอโทษด้วยที่แบบอารมณ์เสียใส่หรือว่าอะไรใส่
ตอนนี้เนี่ยนะคะขอพักความร้อนแรงไว้สักครู่ค่ะและช่วงหน้านะคะกลับมาลุ้นกันในรอบเก็บคะแนนว่าใครจะลุ่งใครจะร่วงกับรายการ
King of Gamers
ไฮไลท์ของแมตช์นี้คือช่วงท้ายเกมที่เหลือเพียงแค่น้องสา อาร์ อาร์ และน้อง ซี บี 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 น้อง ซี บี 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 จัดระเบิดขวดไปหนึ่งแค่นั้นยังไม่เพียงพอปาระเบิดน้อยนาเข้าไปซ้ำอีกและจังหวะสุดท้ายน้อง ซี บี จะโยนระเบิดแต่ครั้งนี้น้องสาขอสู้ซึ่งซึ่งหน้าวิ่งไปยิงน้อง ซี บี ครับแล้วก็จบครับโอ้โหโดนระเบิดตัวเองเรียบร้อยครับ